สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ FoLKGaRDeN Channel นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Apex Legends นะครับตอนนี้มาจนถึงซีซั่นที่ 7 แล้วนะฮะซึ่งก็มีตัวละครใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับซึ่งมีชื่อว่า Horizon นั่นเองนะครับผม Horizon เนี่ยก็จะมีสกิล Passive นะครับก็คือ Space Walk นะครับคือสามารถควบคุมในขณะที่อยู่กลางอากาศได้ค่อนข้างดีนะครับผมแล้วก็สามารถลดการกระแทกนะครับเมื่อตกจากที่สูงนะเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะครับเวลาเราตกจากที่สูงเนี่ยมันก็จะมีการรับแรงกระแทกนะครับทำให้เราไม่เสียจังหวะนะ นี่นะครับ มันจะเป็นฟุ้งนิดนึงนะ ลองดูใหม่อีกทีนะครับผม คือเหมือนแรงกระแทกมันจะน้อยมากเราสามารถเคลื่อนที่ต่อได้ทันทีนะครับ นี่นะ คือถ้าเป็นตัวละครตัวอื่นเนี่ยมันก็จะกระแทกแรงๆหน่อยมันจะเสียจังหวะการเคลื่อนที่นะครับ เห็นไหม มันจะแอะนิดหนึ่งนะ มันจะเคลื่อนที่ได้ช้านะ ตอนที่เราตกจากที่สูงเนี่ย นะครับผม ต่อมามาดูสกิลที่ 2 กันบ้างนะครับผมสกิล Tactical นะชื่อว่า Gravity Lift นะครับซึ่งก็สามารถสร้างลิฟต์นั่นเองนะครับผมเป็นลิฟต์แรงโน้มถ่วงนะสามารถทำให้คนพุ่งขึ้นไปด้านบนได้นะครับทั้งศัตรูแล้วก็เพื่อนร่วมทีมนะครับสามารถใช้ได้หมดเลยนะ
Pick me up.
นี่นะครับ ก็เป็นลิฟต์คล้ายๆกับ quest เมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับ quest ประจำซีซั่นที่ 6 จะให้เราไปเปิดลิฟต์ตรงนู้นตรงนี้ใช่ปะมันก็คือลิฟต์อันนี้แหละนะครับผม ถ้าเกิดใครที่ได้ทำ quest ซีซั่นที่แล้วนะครับจะพบว่าพอทำ quest เปิดลิฟต์ครบแล้วเนี่ยก็จะ มีคลิปสั้นๆนะครับผมตัว Horizon นะ เพื่อที่จะบอกเราว่าแบบ ตัวใหม่จะเป็นตัวนี้นะครับผม นี่นะครับลิฟต์ โอเค
Another soft landing.
ต่อไปสกิล Ultimate นะครับผมมีชื่อว่า Black Hole นะฮะซึ่งแปลเป็นไทยก็คือหลุมดำนั่นเองนะครับซึ่งก็จะมีการสร้างหลุมดำขึ้นมานะครับเพื่อที่จะดูดศัตรูเข้าไปในบริเวณนั้นนะครับผมมันก็จะเป็นลมดูดเบาๆนะลมดูดอ่อนๆนะครับแต่ว่าก็ทำให้การเคลื่อนที่มันค่อนข้างที่จะ ลำบากมากขึ้นนะครับทำให้ค่อนข้างที่จะเป็นเป้านิ่งมากขึ้นนะฮะ วิธีการใช้ก็ง่ายๆนะครับก็กด Z นะครับผมแล้วก็จะเป็นรัศมีกลมๆนะครับเลือกได้ว่าเราจะโยนไปตรงไหนนะมันก็จะดูดภายในบริเวณนั้นนะครับผมแต่ว่าต้องระวังการใช้ให้ดีนะครับเพราะว่าจะสามารถดูดทั้งเพื่อนร่วมทีมแล้วก็ศัตรูได้นะ
Mind your car keys.
นี่ครับเห็นปะมันจะไหลเข้าไปเองเลยนะ ไหลเข้าไปเองเลย นะครับ ผมไม่ได้เดินนะมันไหลเข้าไปเองนะครับผมเดินออกมาข้างนอกนะ ผมพยายามเดินหนีนะครับ ถ้าไปดูอีกสักทีหนึ่ง ถ้าเกิดท่านผู้ชมได้ดูในคลิป trailer นะครับจะเห็นว่า เขาจะใช้วิธีการสร้าง ultimate นะครับหลุมดำตัวนี้นะเสร็จแล้วก็ให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยโยนวัตถุระเบิดเข้าไปนะครับด้านใน
What's a wee singularity between friends?
ซึ่งมันก็ไม่ได้เข้าไปข้างในไหนหรอกนะครับมันก็
Grenade deployed.
<laughs> อยู่ตรงนั้นแหละนะครับ ก็ศัตรูก็จะได้เข้าไปโดนระเบิดได้นะครับ นะ ก็สามารถดูดศัตรูเข้าไปนะครับในจุดที่เราต้องการได้นะครับผมแล้วก็ สามารถว่าใช้วัตถุระเบิดนะครับขว้างเข้าไปเลยนะครับทำให้ศัตรูหนีระเบิดยากขึ้นนะครับผม แรงดูดมันก็แรงพอสมควรนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับ เดินไม่ได้นะครับ โอเคนะครับก็ถ้าเกิดเราโดน ultimate ตัวนี้นะครับผม ก็ผมแนะนำให้เดินหนีออกจากตัว ultimate เป็นแนวเส้นตรงนะครับ พยายามอย่าเดินวนอยู่ข้างในนั้นนะครับเพราะมันจะออกยากนะ เดี๋ยวมาดูนะครับ
Singularity deployed. Mind your car keys.
นะเราเดินออกเป็นเส้นตรงเนี่ยมันง่ายกว่านะ แต่เราแค่อย่าปล่อยมือเท่านั้นเองแต่ถ้าเกิดเราเดินวนเนี่ย มันหน่วงมากเลยนะครับมันหน่วงมากเลย มันหน่วงมากๆนะครับ เดินช้ามากๆนะครับผม เพราะฉะนั้นพยายามเดินออกจากรัศมีมันให้เร็วที่สุดนะครับก็แค่เดินออกมาเป็นเส้นตรงนั่นแหละนะครับผมมันก็ไม่ได้ดูดแรงอะไรนักหนานะครับแค่ว่าเราจะเดินช้าลงหน่อยนะครับ โอเคนะครับก็สำหรับตัวใหม่ Horizon นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นบ้างดีกว่านะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะ สำหรับซีซั่นที่ 7 นี้นะครับปืน Prowler เนี่ยเข้าไปอยู่ใน AirDrop เรียบร้อยแล้วนะฮะ โดยที่สลับกับ R99 นะครับสลับกับ R99 ก็ Prowler ตัวนี้เนี่ยก็จะมีของแต่งนะครับเป็น Select Fire นะในตัวนะครับ เห็นไหมเปลี่ยนโหมดได้ทันทีนะครับ แล้วก็มีกล้องนะครับกล้องจับความร้อนก็คือกล้องทองนั่นเองนะครับเป็นกล้องทองคูณ1นะครับ ก็คือครบเครื่องแหละนะครับผมเพิ่มจุผมว่าน่าจะเป็นเพิ่มจุขั้นสีม่วงนะครับผมพอจะจำได้นะฮะว่ามันจะเป็น35นัดนะก็คือของแต่งระดับ full option นะครับแต่ว่าเขาไม่ได้โชว์ให้เราดูนะฮะ ทีนี้นะครับผมก็มาดูกันอย่างอื่นกันต่อนะครับ ตัว Hop-up นะฮะ Hop-up Select Fire เนี่ยมันหายไปเลยนะครับผมถูกลบออกไปจากเกมเลยนะครับ โอเค เพราะฉะนั้น Havoc นะครับก็จะไม่สามารถเปลี่ยนโหมดเป็นซิงเกิลได้นะครับผมเพราะว่าไม่มี Select Fire แล้วนะครับ แต่ยังมี Turbo Charger อยู่นะครับผมก็ว่ามันก็ไม่ควรจะมี Select Fire หรอกเอาจริง เพราะว่าใครจะไปเล่นซิงเกิลนะใช่ไหม โอเคนะครับผมนอกจากตัวเกมจะลบ Hop-up ที่ชื่อว่า Select Fire ไปแล้วนะครับในการเปลี่ยนโหมดการยิงนะ ตัวเกมก็ได้เพิ่ม Hop-up ใหม่ขึ้นมานะครับ ชื่อว่า Quick Draw Holster นะครับ ซึ่งใช้ได้แค่ปืน Wingman กับ RE45 นะครับ ซึ่งก็เป็นปืนพกทั้งคู่นะครับ ซึ่งความสามารถพิเศษของมันก็คือจะทำให้เราเปลี่ยนอาวุธได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็การเล็งเนี่ย เล็งได้เร็วขึ้นนะครับ และนอกจากนั้นนะครับยังลดการกระจายตัวของกระสุนนะครับ เมื่อยิงแบบไม่เล็งนะครับ Hip Fire นะครับ Hip Fire คือยิงแบบไม่เล็งนะครับ คือสเปรย์นั่นเองนะ ซึ่ง Hop-up ตัวนี้นะครับ จะส่งผลกับ Wingman ค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ขอใส่เพิ่มจุก่อน ปึ๊บโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ผมก็เล็งพยายามกลางๆนะฮะกลางๆตัวศัตรูนะ เนี่ยมันก็จะมีโดนบ้างไม่โดนบ้างนะ ได้ปะ น่ะ คือมันจะสเปรย์ออกด้านข้างซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ มันก็จะมีโดนบ้างไม่โดนบ้างใช่ไหม ยิ่งเรายิงต่อเนื่องมากนะครับ ก็จะมีโอกาสที่จะพลาดเป้าค่อนข้างสูงนะครับผม ซึ่ง Wingman เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแม่นอยู่แล้วล่ะนะครับผม ถือว่าเป็นปืนพกที่เหมือนเป็น sniper เลยนะครับ damage ก็แรงนะครับ ยิงก็ค่อนข้างแม่นนะ ทีนี้ เราลองมาใส่ดูบ้างนะครับ มันก็จะลดการกระจายตัวนะครับ เล็งให้อยู่ตรงกลางเหมือนเดิมแล้วกัน นะครับ โบ๊ะ นี่นะครับโอ้เรียกว่าโดนทุกนัดนะครับผมยิงต่อเนื่องเลย โดนทุกนัดจริงๆนะครับ เรียกว่ามีผลกับ Wingman ค่อนข้างสูงเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับผม อันนี้ยังไม่ใส่นะยังไม่ใส่ โอ้ย โอ้ย <laughs> โดนยากนะครับ ยิงแบบไม่เล็งนะ เดี๋ยวลองกดดู โอ้โห สุดจัดอะ ความดีดเนี่ย สุดจริงแล้วก็ damage มันน้อยมากเลย โอเคกว่าจะตายครับเหนื่อยอยู่นะ แล้วลองใส่ดูนะครับ จะช่วยไหม ผมว่ามันช่วยได้เยอะนะ รู้สึกว่าแบบภายในแม็กนึงอ่ะ มันไม่ได้กระจายไปมากอ่ะ บางมันค่อนข้างที่จะแบบ กระจุกอยู่นะ แต่ว่าอย่ากราดไปเยอะนะครับ คือถ้าเกิดสเปรย์ไปเลยเนี่ย มันไหลแน่นอนนะ เดี๋ยวลองแบบไม่ใส่ทีหนึ่งนะครับ อันนี้ทีนี้รอบนี้จะสเปรย์ไปเลยนะ โอ้โห ผมยังกดปืนอยู่นะครับ นะครับ เดี๋ยวลองใส่ดู นะครับผม ถ้าใส่ดูเนี่ย เหมือนจะโอเคกว่าเยอะเลยนะครับ ต้องไปลองดูนะครับ ต้องไปลองกันดู เหมือนว่ากระสุนนัดแรก ๆ มันจะค่อนข้างเข้าเป้านะครับผม แต่ถ้า Wingman นี่คือเข้าเป้าทุกนัดเลยนะครับผมถือว่าเป็น hop-up ที่มีประโยชน์มากนะครับ Quick Draw Holster นะ โอเคนะครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับสำหรับไอเทมที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับในซีซั่นที่ 7 นะครับ แล้วก็ตัวละครใหม่นะฮะ ต่อไปนะครับเราก็จะไปพูดถึง map ใหม่กันบ้างนะครับผมในซีซั่นที่ 7 นี้ก็มีการเพิ่มด่านใหม่ขึ้นมานะครับที่มีชื่อว่า Olympus นะฮะซึ่งด่านนี้ก็มีลักษณะที่ค่อนข้างเฉพาะตัวนะครับ คือแผนที่จะค่อนข้างเล็กนะครับผมบ้านเมืองเนี่ยค่อนข้างกระจุกกัน ติดติดกันมากเลยนะครับผมเรียกว่าลงตรงไหนก็เจอคนตลอดเลยนะสำหรับมือใหม่นะครับ ก็ต้องรับมือกันให้ดีนะ มันไม่ใช่ง่ายนะครับด่านนี้เพราะว่าแผนที่นี่เล็กมากนะครับ ลงตรงไหนก็คนเยอะนะ ค่อนข้างกระจุกกันนะครับ บ้านเมืองนะ แต่ละ location นี่ติดติดกันมากเลย ก็เรียกว่าท้าทายความสามารถนะครับทางผู้เล่นใหม่และผู้เล่นเก่านะฮะ และนอกจากนั้นนะครับผมในเกมยังเพิ่มระบบ ยานพาหนะด้วยนะครับในด่านนี้นะ ก็ต้องลองไปเล่นกันดูนะครับ ยานพาหนะในเกมนี้นี่ขับไม่ยากเลยนะครับ แต่ปัญหาคือโดนยิงง่ายมากนะครับ แล้วเวลาถูกศัตรูยิงมาที่รถเนี่ย มันก็จะเสียเกราะของทุกคนในทีมนะ สำหรับด่านใหม่นี้นะครับก็มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะที่ผมอยากจะแนะนำสำหรับเหล่ามือ sniper ทั้งหลายนะครับก็คือ Solar Ray นะครับผมเพราะว่าจะมีปืน sniper ทุกแบบเลยนะครับที่ tower กลางนะ ทั้ง Longbow นะครับ Sentinel นะ แล้วก็มี Charge Rifle นะครับ มีTriple Take นะฮะแล้วก็ยังมี G7 Scout ด้วยก็คือมีทุกอย่างเลยนะครับที่เป็นของ sniper นะรวมทั้งมีทั้ง magazine ของ sniper นะครับแล้วก็พานท้ายนะฮะแล้วก็มีกล้อง sniper ด้วยนะครับ เรียกว่า tower เดียวนี่เก็บครบนะครับ เป็นสรวงสวรรค์ของเหล่า sniper อย่างแท้จริง
G7 Scout here.
แต่ส่วนต่อไปนะครับที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือสถานที่ใหม่นะครับผมในด่าน World Edge นะซึ่งมีชื่อเรียกว่า Trial นะครับผมภายในเนี่ยจะเป็นสถานที่ที่คล้ายๆ กับเป็นรังของ Bloodhound นะครับเพราะมีลูกอีกาเยอะมากเลยนะฮะก็จะมีแบบทดสอบนะครับผมให้เรากดที่เครื่องนะ จะมีเครื่องทั้งหมด 3 เครื่องนะครับผมเป็น3เลเวลนะครับผม พอเรากดที่เครื่องเนี่ยจะมีเสือพุ่งออกมานะครับให้เรายิงมันให้หมดนะแล้วเราจะได้ของที่อยู่ด้านในนะครับของแต่ละเลเวลก็จะไล่ลำดับกันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับของจะดีขึ้นเรื่อยๆ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นของระดับ Epic แล้วก็ Legendary นะครับ ก็จะมี3เลเวลนะครับผม แต่ต้องระวังด้านบนด้วยนะครับ เพราะว่าด้านบนเปิดโล่งนะ อาจจะถูกศัตรูแจมได้นะครับ
Just a scrape.
แล้วก็ที่สำคัญนะครับผม ไม่สามารถใช้ ultimate ของ Loba หยิบของภายในได้นะครับ คือไม่สามารถใช้ ultimate Loba เนี่ยหยิบของจากด่านทดสอบได้นะ ผมลองดูแล้วนะครับ คือต้องเล่นแบบทดสอบอย่างเดียวนะครับผม ใครที่อยากจะลองฝีมือนะครับ ก็ไปลองกันได้นะครับ แบบทดสอบมันก็ไม่ได้ยากหรอกนะครับ แต่ปัญหาคือชอบมีตี้อื่นมายุ่งนะฮะ ให้ระวังกันด้วยนะ แต่ของนี่ถือว่าดีนะครับ ต้องไปลองดูกันนะ ก็ในเกม Apex Legends นะครับ มักจะมีสถานที่ใหม่ๆนะครับ แอบเติมเข้ามานะ โดยที่แบบไม่ได้ชี้แจงให้เราฟังนะครับผม ทุกๆ ครั้งที่มีการอัปเดต patch นะครับ หรือว่ามีการเปลี่ยนซีซั่นใหม่นะครับ แม้ว่าจะเอาด่านเดิมกลับมาให้เล่นเนี่ย แต่ว่าด่านเดิมมันจะไม่เหมือนเดิมนะครับ มันมักจะมีโซนใหม่ๆนะครับ มี location ใหม่ๆ ให้เราได้ไปลองสำรวจกันดูนะฮะ ในส่วนสุดท้ายนะครับเราจะไปดูกันนะครับว่ารายละเอียดของการ buff nerf ในซีซั่นที่ 7 เนี้ยมีอะไรกันบ้างนะครับ ตัวละครไหนได้ buff ตัวละครไหนโดน nerf นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน เรามาเริ่มต้นกันที่ Pathfinder นะครับผม Pathfinder เนี่ยถือว่าโดน nerf นะฮะเพราะว่ามีการปรับ hitbox นะครับผมให้ถูกยิงได้ง่ายขึ้นนะฮะ ถ้าเกิดสังเกตดูนะครับในภาพนะฮะ hitbox ใหม่เนี่ยจะสามารถโดน damage แม้ว่าจะไม่ใช่อยู่บนตัวของ Pathfinder นะครับผม ก็คือ hitbox ใหญ่กว่าตัวละครนั่นเองนะฮะ เห็นไหมครับจะมีบางจุดนะครับผมที่ hitbox เนี่ยล้ำออกมานอกตัวละครเลยนะครับผม ก็คือโดน nerf นะฮะทำให้ถูกยิงง่ายขึ้นนะครับผม ตัวต่อไปนะครับผม Bangalore เนี่ยได้รับ buff นะครับผมก็คือ ultimate เนี่ยจากเดิมต้องใช้เวลา 8 วินะครับในการระเบิดนะ แต่ว่าปัจจุบันนี้ใช้แค่ 6 วิเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าเข้าใจง่ายนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับผมก็คือตัว ultimate เนี่ยเวลา ที่ปาไปแล้ว
Already on my mark, firing for effect.
เนี่ยมันจะมีจรวดปักลงมาใช่ไหมซึ่งแต่ก่อนเนี่ยจะใช้เวลาทั้งหมด 8 วินะครับ กว่าที่จรวดจะระเบิดนะ แต่ตอนนี้ใช้แค่ 6 วิเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็น buff นะครับผม เพราะว่าทำ damage ได้รวดเร็วทันใจมากขึ้นนะฮะ จากที่เดิม 8 วินะครับผมศัตรูอาจจะวิ่งหนีไปแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็ลดมาเหลือ 6 วิแล้ว แป๊บเดียวบึ้ม แป๊บเดียวบึ้มแน่นอน ตัวต่อมานะครับ Caustic นะ Caustic เนี่ยถือว่าทั้ง buff และก็ nerf นะครับ การ buff ก็คือมีการเพิ่ม damage ให้เล็กน้อยนะครับสำหรับแก๊สพิษนะฮะ แต่ว่า nerf ก็คือจะลดเอฟเฟกต์ภาพเบลอนะครับผม ก็คือถ้าเกิดศัตรูเนี่ยวิ่งเข้ามาในแก๊สเนี่ยนะครับ ภาพจะไม่เบลอเหมือนสมัยก่อนแล้วนะฮะ ก็ถือว่าทั้ง buff ทั้ง nerf นะครับผมเจ้าๆกันไป ตัวต่อไปนะครับผม Mirage นะ Mirage เนี่ย เป็นการ buff นะครับผมซึ่งก็คือทำให้ร่าง Decoy นะครับมีเลือด 45 นะฮะจากที่แต่ก่อนเนี่ยไม่มีเลือดเลยนะครับก็คือโดนแตะนิดเดียวตัว ร่างปลอมนะครับก็คือจะสลายไปเลยนะฮะแต่ตอนนี้มีเลือด 45 แล้วทำให้มันดูเนียนมากขึ้นนะครับผมคือรับ damage ได้ 45 นะครับแต่ว่ามันไม่ได้อึดถึงขั้นว่าจะใช้เป็น barrier ได้นะแต่ว่ามันสามารถที่จะใช้ในการแบบ ทำให้มันดูสมจริงมากขึ้นนะครับศัตรูแบบว่าอาจจะเปลืองกระสุนในการยิงตัวปลอมเราหน่อยนะฮะทำให้แบบหลงหน่อยครับ ทำให้แบบว่าสับสนนะครับว่าเอ้ยตัวจริงปะวะอะไรอย่างงี้นะครับ 45 นี่ถือว่าไม่ได้อึดมากนะครับเพราะฉะนั้นไม่ควรเอาไปใช้เป็น barrier นะ ตัวต่อมานะครับผม Octane นะ Octane เนี่ยได้รับ buff นะครับง่ายๆเลยก็คือ Passive นะครับผมจะช่วยฟื้นฟูเลือดตลอดเวลาใช่ไหมจากที่แต่ก่อนเนี่ย1วินะครับจะขึ้นแค่ 0.5 เท่านั้นนะครับแต่ตอนนี้ 1 วิขึ้น 1 เลยนะฮะก็คือฟื้นฟู HP นะครับ1ต่อวินะครับผม จากเดิม 0.5 นะตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น 1 นะครับผม ก็คือรีเลือดเร็วขึ้นนั่นเอง นี่นะครับผม Passive นะฮะ จะ regen เลือดมากขึ้นนะครับผม เร็วขึ้นนะ1ต่อวินะครับผม จากเดิม 0.5 ต่อวินะตอนนี้ 1 ต่อวิ ต่อมานะครับวัตสันนะ วัตสันเนี่ยก็ได้รับ buff เหมือนกันนะครับเป็น buff เล็กน้อยนะก็คือเพิ่ม damage ของรั้วไฟฟ้านะครับจาก 10 เป็น 15 นะฮะ
I feel putting down a fence. That's a scary fence.
เพิ่ม damage รั้วไฟฟ้านะจาก 10 เป็น 15 นะครับผมก็คือ buff เล็กน้อยนะฮะไม่ได้ถึงกับว่าเจ็บมากนะครับก็แค่ 5 นะ ตัวต่อมานะครับถือเป็นตัวที่ผมรู้สึกว่าได้รับ buff สูงที่สุดเลยนะครับในซีซั่นนี้นะแต่ว่าคนอื่นอาจจะคิดอย่างอื่นก็ได้นะครับแต่ว่าผมคิดว่าตัวนี้แหละได้รับ buff สูงมากนะครับซึ่งก็คือโลบ้านั่นเองนะฮะ ซึ่ง buff ที่เธอได้นะครับก็คือ ultimate เนี่ยจะสามารถหยิบกระสุนได้ไม่จำกัดนะครับผมเพื่อนร่วมทีมนะครับหรือว่าใครที่ใช้ตลาดมืดนะครับสามารถหยิบกระสุนได้ไม่อั้นเลยนะครับ ผมว่ามันเป็น buff ที่สุดยอดมากเลยนะ
Shops open for VIPs only.
ลองนึกภาพดูนะครับเราเปิดตลาดมืดตรงไหนเราก็เก็บกระสุนได้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะปกติแล้วเราจะซื้อได้แค่2อย่างใช่ไหมแล้วปกติเวลาเราซื้อกระสุนเนี่ยมันก็จะนับเป็น1อย่างเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้มันจะไม่นับแล้วนะคือเราหยิบได้เรื่อยๆเลยนะครับไม่นับนะครับ นะครับเราก็สามารถซื้ออย่างอื่นได้นะฮะอย่าไว้กระเป๋าเต็มนะ <laughs> ก็คือหยิบได้เรื่อยๆนะครับเนี่ยก็หยิบได้เรื่อยๆนะ ไม่อั้นนะครับ คือมันก็ไม่นับนะครับผมไม่นับใน2ช่องนี้นะ ยกเว้นเราหยิบของอย่างอื่นเนี่ยอันนี้นับนะ โลทองแล้วกันอย่างเงี้ยนะครับก็
Mama's got you now.
จะนับไปนะ นะครับ แต่ว่าก็ยังหยิบกระสุนได้อยู่ดีนะ นะครับ คือหยิบได้ไม่อั้นจริงๆนะครับ กระสุนเนี่ย โอเคนะครับ ผมว่าเป็น buff ที่สุดยอดมากอ่ะ คือช่วยเพื่อนหากระสุนแบบ อื้อเลยนะครับ ทีนี้ เรียกว่าเต็มเป๋า และตัวสุดท้ายนะครับที่มีการ buff nerf ในซีซั่นนี้นะครับก็คือแลมพาร์ดนั่นเองนะครับผมเป็นตัวละครใหม่จากซีซั่นที่ 6 นะฮะ
Yep, sorry.
เรียก ว่าเพิ่งมาก็ได้รับ
We all need a bathroom break.
buff nerf แล้วนะครับผมซึ่งที่เธอได้ก็คือ buff นะครับทำให้กางโล่ไวขึ้นนะครับผม
Tossing up some amped cover.
จากตอนแรกเนี่ยต้องใช้ 4 วินะครับ ตอนนี้ใช้แค่ 3 วิเท่านั้นนะครับ ลดเวลาที่ใช้ในการกางโล่นะ ถือว่าเป็น buff นะครับผม และนอกจากนั้นนะครับยังมี buff ให้กับ ultimate ด้วยนะ
Wait till they get a load of Sheila.
โอเค buff อะไรนะครับผมก็คือการเร่งของปืนกลนะครับ จากเดิมเนี่ยต้องใช้เวลาในการเร่ง 2 วินะครับ แต่ตอนนี้ใช้แค่ 1.25 เท่านั้นนะ เห็นไหม นะครับ ก็ถือว่าเร่งเร็วขึ้นเล็กน้อยนะครับ คือแป๊บเดียวก็คือพร้อมใช้งานนะครับผม ก็ถือเป็น buff นะครับผมไม่ต้องเสียเวลาเยอะ นะฮะ โอเค และสิ่งสุดท้ายนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงนะในซีซั่นนี้ก็คือ การเก็บโล่ Evo Shield นะครับผม เดี๋ยวมาดูกัน นะครับ Evo Shield ในแต่ละขั้นเนี่ยมันจะต้องทำ damage ใช่ไหม ซึ่งในซีซั่นนี้นะครับได้มีการเพิ่ม damage ที่จำเป็นต้องใช้นะครับในการอัพขั้นนะครับ Evo Shield ทำให้เราเก็บ shield ได้ยากขึ้นนะครับ ก็คือต้องทำ damage เยอะขึ้นนั่นเองนะฮะ คือกว่าที่ shield จะขึ้นแต่ละขั้นเนี่ยจะต้องเก็บ damage เพิ่มขึ้นนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการอัปเดตนะครับซีซั่นที่ 7 นะ buff nerf ทั้งหมดนะครับผมที่เกิดขึ้นนะ ก็ขอให้เพื่อนๆสนุกกับเกม Apex Legends นะครับในซีซั่นที่ 7 นี้ก็สู้ๆนะครับผมในการเก็บ rank นะ แล้วไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ใครชอบช่องของผมฝากกด subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ